สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
และหนิงกีรติยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในช่องทางนี้ CRRU on Air Live นะครับกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับอากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็นตั้งแต่เช้าเลยนะครับได้ข่าวว่าในเมืองฝนตกด้วยไหมครับเช้านี้
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วง ดึกนะคะ
ครับ
ฝนก็ตกเป็นบางพื้นที่นะคะ
เช้านี้ก็ส่งผลนะครับให้อากาศใน พื้นที่โดยเฉพาะในมหาลัยของเรานะครับรวมไปถึงรอบๆนะครับตำบลบ้านดู่ของเราตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับยังไง่ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามในเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องนะครับที่อยู่ภาคใต้ตอนนี้
ค่ะ ใช อืม นะคะ
ก็ประสบปัญหาในเรื่องของอุทกภัยด้วยนะเห็นในพื้นที่นะครับบางพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมจนโอ้โหมิดหลังคาเลย
ค่ะ อืม นะคะ
ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับรวมไปถึงวิกฤตนะครับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะฮะในช่วงนี้นะครับผมก็ยังไงฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามข่าวสารนะครับโดยจะต้องใช้เรียกว่าวิจารณญาณนะครับใช้ความรู้ต่างๆนะครับในการวิเคราะห์ข่าวนิดนึงเพราะว่าบางทีอาจจะมีข่าว
ใช่ ค่ะ
fake news
ค่ะ
ข่าวปลอมที่แชร์มาหลายๆคนได้รับข่าวปลอมปุ๊บรู้สึกเป็นไงครับตกใจตื่นตระหนก
ตกใจตื่นตระหนกนะคะ ฉะนั้นเองก็อยากจะให้ ดูข้อมูลนะคะในส่วนของที่น่าเชื่อถือนิดนึงนะคะก็อย่างเช่นในส่วนของข้อมูลสาธารณสุขโดยตรงเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์โควิดของจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้สวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆแล้วก็ Social Distancing นะครับและก็ทานร้อนช้อนกลางนะครับและล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับก็จะเป็นการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด
ค่ะใช่นะคะ
-19 ด้วยนะครับแน่นอนนะครับในช่วงนี้นะฮะที่มหาลัยของเรานะครับก็จะเข้าสู่นะครับบรรยากาศของการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับประจำปี
ค่ะ
2563 นะครับซึ่งจะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
พรุ่งนี้แล้วใช
5 ธันวาคมนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยของเราเองนะครับก็ได้มีมาตรการนะครับในการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
่
-19 นะครับซึ่งทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็เตรียมแผนมาตรการคุมเข้มนะครับตรวจคัดกรองนะฮะเชื้อโควิด -19 ในพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์สุพันธ์วณิชปริญญากุลนะครับคณบดีสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับกล่าวว่านะครับว่าทางสำนักวิชาเองนะครับได้ตระหนักและมีความเป็นห่วงบัณฑิตผู้บริหารกรรมการฝ่ายฝึกซ้อมทุกฝ่ายนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในวันพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยนะครับซึ่งได้หารือกับท่านอธิการบดีของเรานะครับเพื่อขออนุญาตจัดทีมอาจารย์พยาบาลนะครับจากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพเพื่อตั้งจุดให้บริการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจะมีทีมงานทั้งหมดนะครับ 32 คนลงพื้นที่ประจำแต่ละจุดคัดกรองที่ห้องฝึกซ้อมจำนวน
ค่ะ
11 ห้อง โดยมีทีมงานประจำนะครับห้องฝึกซ้อมห้องละ 3 คน เพื่อปฏิบัติงานทำหน้าที่คัดกรองโควิด -19 นะครับโดยทีมงานจะเข้าพื้นที่เพื่อวางระบบมาตรการต่างๆนะครับในวันที่ 5 6 และ 7 ธันวาคมนี้นะครับซึ่งบัณฑิตนะครับผู้บริหารกรรมการฝ่ายฝึกซ้อม และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกห้องนะครับจะต้องผ่านการคัดกรองนะครับตามขั้นตอนซึ่งมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะสำหรับในวันที่ 5 และ 6 ธันวาคมนะคะ
ครับ
ขั้นตอนแรกค่ะก็มีการสแกนอุณหภูมิร่างกายค่ะซึ่งกำหนดไว้ที่ 37.5 องศานะคะถ้าหากว่าพบผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงแล้วก็จะแนะนำให้พักก่อน 5 นาทีนะคะจากนั้นก็ตรวจวัดซ้ำค่ะครั้งที่
ครับ
2 นะคะเพื่อให้เกิดความ มั่นใจนะคะ หากพบอุณหภูมิร่างกายไม่ลดลงก็จะส่งต่อให้กับศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะเพื่อที่จะดำเนินการตามมาตรการการส่งผู้ป่วยต่อไปนะคะแล้วก็ทั้งนี้เองเนี่ยผู้ที่วัดอุณหภูมิร่างกายนะคะหรือว่าผู้ที่มีไข้นะคะทางมหาลัยไม่ได้ตัดสิทธิ์การเข้ารับปริญญานะคะแต่อย่างใดนะคะทั้งนี้เองก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของการดูแลในส่วนของมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
ครับ
ขั้นตอนที่2นะคะให้บริการเจลล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อค่ะก่อนเข้าสู่ห้องฝึกซ้อมนะคะโดยจะให้ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะแล้วก็ มาตรการวันที่ 7 ธันวาคมซึ่งเป็นพิธีซ้อมใหญ่นะคะที่หอประชุมใหญ่ก็จะมีบัณฑิตจำนวนมากกว่า 1,300 กว่าคนนะคะที่จะต้องเข้ารับการคัดกรองนะคะเริ่มตั้งแต่การตั้งแถวนะคะ ในวันที่ 7 นี้นะคะขั้นตอนแรกนะคะก็จะมีการตรวจสแกนอุณหภูมินะคะขั้นตอนที่ 2 นั้นถอดหน้ากากอนามัยเดิมนะคะที่บัณฑิตสวมใส่มานะคะ
อืม
ทิ้งลงในถังขยะ ติดเชื้อนะคะที่แยกไว้ต่างหากนะคะแล้วก็จากนั้นขั้นตอนที่
ครับ
3 ค่ะจะมีการบริการให้เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะและขั้นตอนที่ 4 ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะจุดคัดกรองก็จะมอบค่ะหน้ากากอนามัยสีขาวนะคะที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะเปลี่ยนให้กับ บัณฑิตนะคะผู้บริหารกรรมการฝ่ายฝึกซ้อมค่ะที่จะ เข้า ฝึกซ้อมนะคะที่หอประชุมใหญ่นะคะ โดยเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมานะคะทางทีมอาจารย์พยาบาลนักวิชาการสาธารณสุขศาสตร์และนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์เองก็ได้มีการฝึกซ้อมค่ะขั้นตอนการคัดกรองนะคะโควิด -19 ร่วมกับกองพัฒนานักศึกษานะคะเป็นที่เรียบร้อยเพื่อให้ทราบถึงวิธีการเดินแถวการบริหารเวลาในแต่ละขั้นตอนในการคัดกรองเพื่อให้บัณฑิตนั้นเข้ารับการฝึกซ้อมได้ตรงตามเวลานะคะ ซึ่งก็จะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองดังกล่าวค่ะ สำหรับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี 2563 นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นนะคะก็จะได้รับการตรวจคัดกรองจากส่วนกลางค่ะจากทีมแพทย์นะคะตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเช่นกันนะคะก็จะมีการตรวจ เลือดนะคะโดยที่เราเรียกว่า Rapid Test นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นชุดทดสอบอย่างง่ายนะคะแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเพื่อหาเชื้อไวรัสแล้วก็วัดอุณหภูมิ ภูมิคุ้มกันนะคะก่อนเข้าสู่กระบวนการ ในการที่จะเข้าสู่ห้องปฏิบัติการนะคะก็จะทราบผลภายใน 10-30 นาทีทั้งนี้เองก็อยากให้ทุกท่านตระหนักนะคะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองทั้งในวันที่เราซ้อมแล้วก็ วันที่เราเดินทางนะคะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยค่ะ
ครับผมก็ฝากไปถึงบัณฑิตทุกท่านรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับในการซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่า
ค่ะ
ทางมหาลัยนะครับจะมีมาตรการอะไรหรือเปล่าตอนนี้นะครับเรามีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับทั้งผู้ปกครองนะครับรวมไปถึงญาติพี่น้องและก็ตัวบัณฑิตเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้ผู้ปกครองและบัณฑิตทุกท่านนะครับก็สบายใจได้นะครับในการซ้อมในปีนี้นะครับผมซึ่งเราจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะครับแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของกำหนดการเดี๋ยวเราจะพูดถึงในช่วง
ค่ะ ค่ะ ที่ 2
ที่ 2 กันละกันนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวของมาตรการที่จะมีการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับในพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรกันนะครับผม อีกหนึ่งข่าวนะครับผมกับน้องๆนักศึกษานิเทศศาสตร์นะฮะการสื่อสารสื่อใหม่นะครับก็ได้รับรางวัล The Master ด้วยนะครับผมซึ่งท่านอาจารย์ธวัชชัยดวงไทยนะครับท่านอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์การสื่อสารสื่อใหม่คณะวิทยาการจัดการของมหาวิทยาลัยเรานะครับนำนักศึกษาชั้นปีที่4นะครับในโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์การสื่อสารสื่อใหม่เขารับรางวัล The Master นะครับความสร้างสรรค์วิธีเล่าเรื่องนะครับในโครงการ Fake News Fighter การสร้างเครือข่ายเพื่อสร้างองค์ความรู้และกลไกในการแก้ปัญหา แก้ไขนะครับปัญหาข่าวปลอมด้วยนะครับผมซึ่งงานนี้น้องๆได้ไปรับรางวัลที่ไหนครับพี่หนิง
ค่ะ ค่ะที่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนนะคะจัดโดยคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะร่วมกับศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะบริษัทอสมทจำกัดมหาชนกองทุนพัฒนาเพื่อ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะโดยโครงการนี้นะคะก็มีสถาบันอุดมศึกษาทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะร่วมกิจกรรมค่ะทั้งนี้เองนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเราก็ได้รับการอบรมแล้วก็นำความรู้ที่ได้จากการอบรมนี้นะคะนำไปผลิตคลิปวิดีโอค่ะเพื่อทำการประกวดนะคะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ อนุสราบุญจิตค่ะอาจารย์สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะที่ให้ความรู้แก่นักศึกษาก่อนที่จะมีการผลิตคลิปวิดีโอในเรื่องของ อ้อจื้ออ้อจำนะคะซึ่งเป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะคะเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม อ่า ครับผม
ซึ่งเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญในส่วนของพิธีกรรมนี้นะคะก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรานะคะ
อืม
ก็มาให้ภูมิความรู้แก่นักศึกษาก่อนที่จะลงพื้นที่ทำการผลิตคลิปวิดีโอแล้วก็เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับผมก็แสดงความยินดีกับน้องๆนะครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับและวันนี้นะครับในช่วงบ่ายนะฮะกับรายการ CRU Special เราก็จะได้เชิญนะครับทีมน้องๆเนี่ย
ค่ะ
มาร่วมพูดคุยนะฮะมาสัมภาษณ์รวมไปถึงคุณผู้ชมจะได้รับชมคลิปวิดีโอที่น้องเนี่ยเข้าไปประกวดกันนะครับว่าเอออ้อจืออ้อจำเนี่ยนะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับบางคนไม่เคยได้ยิน
อืม ค่ะ อืม
ว่าอ้อจืออ้อจำเนี่ยเป็นประเพณีอะไรยังไง
คืออะไร ประเพณีเกี่ยวกับอะไร
ใช่แล้วนะครับผมแล้วก็มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อด้วยนะครับผมแล้วก็น้องๆเนี่ยจะได้มาสื่อถึงว่าการรับสื่อข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันนี้อันไหนเป็นข่าวจริง
ค่ะ
ข่าวปลอมข่าวไหนที่เราควรจะวิเคราะห์ควรจะมีหลักการยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงของรายการ
ค่ะ
CRU Special ในช่วงบ่ายนะครับจะได้พบกับน้องๆด้วยนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักเบรกสักครู่นะครับในช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องของกำหนดการนะครับการรับพระราชทานปริญญาบัตรนะฮะในปีนี้รวมไปถึงกำหนดการในเรื่องของการชำระค่าเทอมนะครับกำหนดการของกองคลังต่างๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่เดียวนะครับ
ค่ะ อืม
กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับ CRRU on Air Live นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจนะครับรวมไปถึงพูดคุยทักทายนะครับคอมเมนต์กันได้ด้วยนะครับใครที่กำลังรับชมในช่วงนี้แล้วฝนตกอากาศหนาวเย็นยังไงนะครับมารายงานกันหน่อยนะฮะจะได้มาพูดคุยกันนะครับผมเอาล่ะนะครับช่วงนี้นะครับก็มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 จากของมหาวิทยาลัยนะครับมีการออกประกาศล่าสุดนี้นะครับซึ่งสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 นะครับในต่างประเทศยังคงมีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการพบผู้ติดเชื้อดังกล่าวนะครับภายในประเทศด้วยนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่เชียงรายพะเยาและก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะกรณีที่มีผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งหลายๆท่านก็ทราบมาแล้วนะครับว่า
อืม ค่ะ
ได้มีการไปในหลายๆพื้นที่นะครับก็อาจจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการแพร่ระบาดด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยก็มีการประกาศนะครับโดยอาศัยอำนาจตามมาตรานะครับในมาตรา 31 นะครับวงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 นะครับแห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏปีพุทธศักราช 2547 จึงได้ออกประกาศนะครับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดังนี้นะครับข้อที่1นะครับให้งดการเรียนการสอนแบบเข้าชั้นเรียนหรือว่าออนไซต์นะครับทุกรายวิชาและทุกระดับนะครับการศึกษา
ค่ะ
ซึ่งก็จะให้งดการเรียนการสอนในแบบออนไซต์นะครับตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 16 ธันวาคมนะครับเป็นเวลา 2 สัปดาห์ โดยให้อาจารย์ผู้สอนจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์แทนนะครับและข้อ2นะครับให้อาจารย์และหรือบุคลากรนะครับที่ไปร่วมกิจกรรม Farm Festival นะครับเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาปฏิบัติงานจากที่บ้านหรือที่พักอาศัยนะครับโดยใช้มาตรการ Work from Home ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 16 ธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะ และค่ะขั้นที่3นะคะให้อาจารย์และบุคลากรลงเวลาปฏิบัติราชการผ่านระบบออนไลน์ค่ะหรือตามที่หัวหน้างานต้นสังกัดพิจารณาสั่งการระหว่างวันที่2ถึง16ธันวาคม 2563 ค่ะและ4ค่ะให้บุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกท่านนะคะปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ 2019 ตามของมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ครับนี่ก็เป็นมาตรการที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับโดยเฉพาะคณาจารย์นะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการ
ค่ะ
ปฏิบัติตามนะครับของกฎกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างเคร่งครัดทีเดียวนะครับซึ่งก็มีมาตรการนะที่เราก็ควรที่จะปฏิบัติตามเพื่อที่จะป้องกันตนเองนะครับในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะครับผม มาถึงกำหนดการนะครับในการฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับในวันที่
ค่ะ
5 6 และ 7 นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการซ้อมย่อย 2 วันใช่ไหมครับพี่หนิง
ใช่ค่ะก็
5 และ 6 นะครับเป็นการซ้อมย่อย
ค่ะ
โดยนะครับจะมีการลงทะเบียนนะครับเข้าฝึกซ้อมนะฮะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ทั้ง 2 วันเลยนะครับ6 5 และ 6 นะครับจะเริ่มมีการซ้อมย่อยตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยจะมีการแบ่งนะครับพื้นที่ในการฝึกซ้อมนะครับตาม คณะสำนักวิชาต่างๆด้วยนะครับผมและวันที่
ค่ะ
7 นะครับวันที่ 7 นี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นพิธีใหญ่นะครับเป็นการซ้อมใหญ่เลยนะครับวันที่
ค่ะ
7 นี้นะฮะ
ค่ะก็
เราก็จะมีการถ่ายภาพหมู่นะครับผม
ค่ะ
โดยภาพหมู่นะครับในวันที่ 7 นี้จะเริ่มเวลา 8 นาฬิกา
8 นาฬิกา
ครับ
ถึง 10 นาฬิกานะคะก็ณบริเวณด้านหน้าหอประชุมใหญ่ค่ะฝั่งหนองบัวนะคะยังไงก็ให้บัณฑิตเตรียมตัวด้วยนะคะสำหรับการถ่ายภาพหมู่นะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนในส่วนของพิธีการเรียกแถวนะคะ ขอย้ำอีกครั้งเพราะว่าปีที่แล้วนี่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของช่วงเวลาการถ่ายภาพหมู่นะคะ
ครับผม
ก็คืออยากให้น้องๆมาตรงตามเวลานิดนึงนะคะก็เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง
ครับ
10 นาฬิกาค่ะถ่ายภาพหมู่นะคะตามกำหนดการที่แจกให้ไปนะคะณบริเวณด้านลานด้านหน้าหอประชุมใหญ่ฝั่งหนองบัวนะคะ
ครับผมซึ่งกำหนดการอะไรท่านก็อาจจะได้ทราบแล้วนะครับในตามแฟนเพจนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการแจกนะครับในวันซ้อมด้วยนะครับผม
ใช่นะคะ
8 นาฬิกานะครับถ่ายภาพหมู่นะครับที่บริเวณฝั่งหนองบัวนะครับ แล้วก็ 11:30 น.นะฮะก็จะเป็นการเรียกแถวบัณฑิตนะครับโดยจะเสร็จสิ้นพิธีนะครับในการซ้อมใหญ่ประมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
17:30 น.
อืม
นะครับในการซ้อมในครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่สำคัญมากๆเลยสำหรับบัณฑิตทุกท่านนะครับที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นาวินพรหมใจสา
ค่ะ ค่ะ นาวินค่ะ
ท่านก็ได้มากล่าวถึงเรื่องของการจราจรนะครับการจอดพื้นที่ในการจอดรถนะครับต่างๆในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับก็ยังไงคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
YouTube นะฮะ CRRU Channel ของเราด้วยและกันฝากบัณฑิตทุกท่านด้วยนะครับผม
ค่ะหรือว่าติดตามข่าวสารในเรื่องของการรับปริญญาได้ที่เพจ Facebook นะคะพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะซึ่งก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะเป็นช่องทางที่แจ้งข่าวสารให้กับบัณฑิตทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผม มาถึงข่าวของประกาศนะครับจากกองคลังนะครับตอนนี้มีกำหนดการนะครับที่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
สำคัญมากๆเลยสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับซึ่ง วันสองวันนี้นะครับก็เห็นน้องๆนะฮะมาติดต่อรับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะ
กับบัตรนักศึกษานะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะครับมีการประกาศนะครับให้นักศึกษานั้นติดต่อขอรับบัตรนักศึกษานะครับในวันที่2ถึง4ธันวาคมนะครับวันนี้วันสุดท้ายนะฮะที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่เดียวเท่านั้นนะครับไม่มีติดต่อรับที่อื่นนะครับโดยในวันนี้นะครับเป็นคิวของคณะอะไรบ้างครับพี่หนิง
ค่ะ วันนี้นะคะก็ค่ะคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
วันที่ 4 ธันวาคม ครับ
วิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านสำนักวิชาคอมพิวเตอร์สำนักวิชานิติศาสตร์สำนักวิชาบริหารรัฐกิจค่ะ
ครับผม
ยังไงก็ให้น้องๆนะคะติดต่อนะคะรับบัตรนักศึกษาได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึง 16:30 น.นะคะก็ตั้งอยู่ที่ ตึกสำนักงานอธิการบดีของเรานี่เองนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็มาติดต่อรับกันให้เรียบร้อยนะคะ
ครับอีกหนึ่งข่าวนะครับของการโอนเงินส่วนปรับลดนะครับค่าธรรมเนียมการศึกษา
ค่ะ
15% ในภาคเรียนที่ผ่านมานะครับตอนนี้นักศึกษาสามารถจะเข้าไปนะครับตรวจเช็คได้แล้วนะครับ ให้กับนักศึกษารหัส63นะครับโดยเข้าบัญชีธนาคารกรุงศรีนะครับใช้บัตรนักศึกษานะครับเข้าไปเช็คได้นะครับโดยสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม
7 พฤศจิกายนเป็นต้นมาแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปตรวจนะครับลองไปเช็คดูนะครับก็น่าจะเข้าทุกคนแล้ว
ค่ะ อืม
สำหรับเงินส่วนปรับนะครับปรับลดของค่าธรรมเนียมการศึกษาของเทอมที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เริ่มโอนเข้าบัญชีทยอยให้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนเป็นต้นมาแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะครับส่วนนักศึกษานะครับที่ได้ชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาภาคเรียนที่1ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
และมีความประสงค์นะจะขอคืนเงินนะครับแต่ ยังไม่ได้เปิดบัญชีนะครับและทำบัตรนักศึกษานะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ให้ติดต่อขอคืนเงินด้วยตนเองนะครับที่กองคลังนะฮะสำนักงานอธิการบดีนะฮะโดยเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ครับในการขอยืมคืนเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะก็มีสำเนาบัตรประชาชน1ฉบับนะคะอย่างที่2สำเนาหน้าบัญชีธนาคาร1ฉบับค่ะย้ำเลยว่าถ้าหน้าบัญชีธนาคารต้องเป็นชื่อของตัวเองด้วยนะคะค่ะแล้วก็
ครับ
ใบเสร็จรับเงินหรือสำเนาใบเสร็จรับเงินนะคะ1ฉบับค่ะติดต่อที่กองคลังนะคะในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 8:30 น.จนถึง 14:30 น. 16:30 น.นะคะ
ครับผมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับของน้องๆนะที่จะต้อง เรียกว่าได้รับในส่วนของเงินคืนนะครับค่าปรับลดด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือค่าเทอมนะครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับมีการประกาศแล้วนะครับโดยได้ให้น้องๆนะครับชำระเงินค่าธรรมเนียมการศึกษาผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับโดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
reg2.crru.ac.th นะครับและนำไปชำระที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดธนาคารกรุงไทยจำกัดและธนาคารกรุงเทพจำกัดทุกสาขาทั่วประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยกำหนดการของเรานะครับในการชำระเงินผ่านธนาคารนั้นจะต้องชำระตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับพี่หนิง
ค่ะก็ระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะคะแล้วก็สำหรับนะคะการชำระค่ารักษาสภาพการเป็นนักศึกษานั้นนะคะนักศึกษาที่เรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เขาก็มีกำหนดการเช่นกันนะคะว่าให้ชำระระหว่างวันที่
ครับ ครับ
27 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะและนักศึกษาที่เรียนในวันเสาร์อาทิตย์ก็เช่นกันนะคะก็ชำระ ตั้งแต่ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคมที่ 17 พฤศจิกายนนะคะไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ
ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็อยากให้น้องๆนะคะมาตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ วันนี้วันที่ 4 ธันวาคมนะคะ
4นะครับ เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับในการชำระค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับก็ยังไงอย่าลืมนะครับปฏิบัติตามกฎของมหาวิทยาลัยอย่างเคร่งครัดด้วยก็แล้วกันในเรื่องของการชำระค่าธรรมเนียมบางที
ค่ะ
น้องๆอาจจะชำระเกินนะครับอาจจะมีค่าปรับต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นชำระภายในกำหนดที่ทางมหาลัยนะครับได้มีการประกาศออกมาด้วยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
มาถึงข่าวของการประกวดคลิปวิดีโอกันบ้างนะครับกับโครงการ Smart Learning During COVID-19
Smart Learning ใช่นะคะก็เป็นโครงการใหญ่เลยละค่ะนะคะที่เปิดรับนะคะ
นะครับ
ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะเริ่มตั้งแต่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะไปจนถึง
ครับ
นักอุดมศึกษาทั่วประเทศนะคะมาร่วมกิจกรรมโครงการนี้ค่ะ
อุดมศึกษา ถูกต้องแล้ว ครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเองก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเป็นการ แลกเปลี่ยนแล้วก็ เขาเรียกว่า ร่วมกัน
ได้นำเสนอประสบการณ์
นะใช่การเรียนออนไลน์นะคะ
ในการเรียนออนไลน์ นะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ในการเรียนออนไลน์อย่างไรนะครับ
ใช่
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เนี่ยแน่นอนนะครับทั้ง คือระยะเวลาในการเรียนนะครับค่อนข้างนานนะฮะบางคนก็ต้องใช้ทั้ง2ภาคเรียนเลยในการเรียนออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ยังเรียนออนไลน์อยู่นะครับเป็นมาตรการพิเศษนะครับที่เรา
ค่ะ ใช่ ค่ะ นี่แหละนะคะ
ป้องกันการแพร่ระบาดนะครับก็ฝากน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับใครที่มีไลฟ์สไตล์อยากจะนำเสนอนะครับในการเรียนออนไลน์ของตัวเองนะครับเรียนอย่างไรให้ปังนะมาร่วมประกวดในโครงการนี้ได้นะครับโดยคลิปวิดีโอนั้นจะต้องมีความยาวประมาณ
ค่ะ 5 นาทีนะคะ
3-5 นาที นะ
ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคลิปวิดีโอที่ส่งเข้ามาทุกผลงานที่ส่งเข้ามาเรามีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เปิดเขตรับสมัครนะคะไปจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2563 นี้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับผู้ที่ ผลงานจำนวน 10 ผลงานที่ผ่านเข้ารอบนะคะก็จะได้รับทุนการศึกษาแล้วก็ประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับก็มาร่วมกันเยอะๆนะครับผมตอนนี้ยังมีเวลาอีกมากมายนะครับในการผลิตคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งเข้าประกวดกันนะครับอย่าลืมคลิปวิดีโอออนไลน์นะครับเรียนอย่างไรให้ปังนะครับมาเสนอกันในโครงการนี้นะครับหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นผลงานดีๆของน้องๆด้วย
ค่ะ ใช่ ใช่นะคะ
นะอยากเห็นไอเดียของแต่ละคนนะครับเพราะว่าการเรียนการสอนนะครับในแต่ละโปรแกรมวิชาในแต่ละโรงเรียนในแต่ละสถาบันเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ใช่นะคะ
นะบรรยากาศก็แตกต่างกันมากๆเลยนะครับก็มานำเสนอกันด้วยนะครับผม
ค่ะ
มาถึงข่าวส่งท้ายกันนะครับในวันนี้นะฮะกับการสมัครนักศึกษา
ค่ะเป็นไงคะ
ภาคปกตินะครับประเภทรับตรงประจำปีการศึกษา
ค่ะ
2564 นะครับตอนนี้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งสอบเข้าและรับตรงทุกคณะที่ไม่มีการสอบด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ก็ที่สอบเข้านี่ได้แก่คณะครุศาสตร์ใช่ไหมคะพี่บูมนะคะ
ครับ
ก็เปิดรับสมัครแล้วนะคะตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 ในส่วนของคณะครุศาสตร์นะคะ
ครับ
ที่เป็นประเภทแบบสอบคัดเลือกนะคะแล้วก็ประเภทรับตรงค่ะก็มีหลากหลายคณะเลยนะคะรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 นะคะ
ครับนี่เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับก็มีน้องๆหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าตอนนี้สมัครแล้วเปิดสมัครแล้วหรือยังนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงผู้ปกครองนะครับหรือว่า เพื่อนๆที่ อยากจะเรียนต่อนะครับที่มหาวิทยาลัยอย่าลืมแชร์ข่าวนี้นะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเรานะครับใครที่สนใจที่จะเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยนะครับในระดับปริญญาตรีนะครับเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับทุกคณะนะครับทุกวิชาของเราเปิดรับแล้วนะครับแล้วก็ของเรานี้ไม่ร่วม
ค่ะ
TCAS แล้วก็ไม่รวมผลคะแนน GAT PAT ด้วย
ใช่นะคะก็
เพราะฉะนั้นก็สบายๆเลยนะครับผม
ค่ะ
โดยหากคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับในการสมัครนะฮะติดต่อได้นะครับในช่องทางไหนบ้างเอ่ย
ค่ะก็ติดต่อได้นะคะที่ ส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนหรือว่าหน่วย รับ
สื่อสารการตลาด
ค่ะ
นะครับหรือที่แฟนเพจนี้นะครับ
นะคะ ค่ะ
รับสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับง่ายๆเลยนะพิมพ์เข้าไปนะครับใน Facebook ของเรานะครับ
ค่ะก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามตอบในส่วนของที่ข้อมูลที่น้องๆสอบถามเข้ามานะคะ
ใช่แล้วนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับกับ
ค่ะ
CRRU นะครับต่อยอดความฝันสู่ความสำเร็จด้วยนะครับผม และช่วงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าหมดเวลาในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นแล้วนะครับผมสำหรับในช่วงหน้านะครับก็มีแขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะมาร่วมนะฮะ
ค่ะ ช่วงหน้า ค่ะ
รายการ CRU News ของรายการที่นี่มีคำตอบ
ค่ะช่วงของรายการที่นี่มีคำตอบวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์อนัญญาเราลิ้นทองค่ะอาจารย์ประจำสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะก็มาร่วมรายการค่ะเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงกระบวนการขั้นตอนในการคัดกรองค่ะโควิด
ครับ
-19 นะคะแล้วก็การเฝ้าระวังโควิด -19 ในงานซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
5 6 7 นะคะคะ
ครับผม่ก็ยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามนะครับโดยเฉพาะบัณฑิตทุกท่านนะครับมารับชมกันนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะมีการมาตรการอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
จากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับที่จะมาพูดคุยนะครับมาไขคำตอบกันนะฮะกับรายการที่นี่มีคำตอบด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
และต่อจากรายการที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้กับ
ค่ะ
English Broadcast
English Podcast นะคะก็จะมีเรื่องราวนะคะของภาษาอังกฤษค่ะกับชีวิตประจำวันวันนี้มันจะมีเรื่องราวอะไรมาถ่ายทอดนะคะก็อย่าลืมพลาดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ
นะ ครับผมและวันนี้นะครับเรายังมียาวถึงช่วงบ่ายเลย
ค่ะ ยาวใช่นะคะ
นะครับช่วงบ่ายนะครับเริ่มบ่ายโมงเนี่ยก็จะเป็นรายการ
ค่ะ
Buddy Talk นะครับ
Buddy Talk Buddy ชวนคุยนะคะก็ยังเดิมเหมือนเดิมพบกับพี่หนุ่ยแล้วก็พี่เอมนะคะ FC ทั้งหลายก็อย่าพลาดด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ครับผมกับ topic สนุกๆนะครับในช่วงบ่ายนะครับและปิดท้ายด้วยรายการ
ค่ะ สนุกสนุกค่ะ
CRU Special นะครับที่เราเกริ่นไปนะครับว่าวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากน้องๆและก็คณาจารย์นะครับในโปรแกรมวิชานะครับในสาขาวิชานิเทศศาสตร์การสื่อสารสื่อใหม่นะครับน้องๆที่ได้รับรางวัลนะครับ The Master ความคิดสร้างสรรค์วิธีเล่าเรื่องนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับว่าบรรยากาศของการแข่งขันเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็น้องๆนี่มีไอเดียอย่างไรในการนำเสนอ
อืม มีไอเดียยังไงใช่
ยังไงถึงได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งถือได้ว่ามีหลากหลายมหาลัยทั่วประเทศมาแข่งขันกันแล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่
ค่ะ หนึ่งในนั้น
ได้เป็นผู้ชนะด้วยนะครับยังไงในช่วง CRU Special นะครับมาเจอกับน้องๆได้นะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นด้วยนะครับและพบกันใหม่นะฮะวันจันทร์หน้าเวลา 9:00 น.ถึง
9:30 น.โดยประมาณนะคะ
ครับผมแล้วก็ ในส่วนของ CRU On Air Live ของเรานะครับเราก็เริ่มออนไลน์ตั้งแต่เวลา
ค่ะ ค่ะ
8:00 น.จนถึงเวลาเที่ยงวันเลย
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับผมกับเรื่องราวข่าวสารแล้วก็สาระความรู้ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะ เสิร์ฟนะครับมารับชมรับฟังความสนุกสนานกันได้นะครับทุกวันจันทร์พุธแล้วก็วัน
ศุกร์ นะคะแต่ว่าวันจันทร์หน้าตรงกับวันที่ 7 พิธีซ้อมใหญ่
โอ้ใช่นะครับยังไง
เราสองคนก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของงานซ้อมรับใช่ค่ะก็จะเจอกันอีกทีก็คือวันพุธนะคะ
นะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมนะครับพิธีซ้อมรับนะครับผ่านทางไลฟ์สดได้นะครับที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของ CRU News คุยข่าวเด่นด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
หนึ่งกิรติยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ